สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟ ของ Dogecoin ในกระดาน Bitkub นะครับผม ก็วันนี้ภาวะตลาดนะครับก็ลบ หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ อ่าเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปไม่จบใน TikTok นะครับสามารถติดตามผมได้ในเพจลงทุนเพื่อชีวิตนะครับผมแล้วก็ ในช่องทาง YouTube นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเทรด ในกระดาน Bitkub หรือ Binance หรือ Exness นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเทรด Forex หรือเทรดกู้เงินเทรดทองคำนะครับหรือเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับอาจจะต้องใช้ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับเพื่อนๆสามารถเทรดได้นะครับผมจะพามาดูของ Dogecoin นะครับตอนนี้ภาวะตลาดลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าบาทสิบสองนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปดูกราฟกันนะครับ Dogecoin นะครับเพื่อนๆ Dogecoin นะครับก็แนวรับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแปดบาทหกสิบนะครับใน time frame ของสิบห้านาทีนะครับผม อ่า time frame ของสิบห้านาทีแปดบาทหกสิบอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆโซนนี้เลยนะครับโซนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับอาจจะเป็นแนวรับโซนนี้เส้นนี้นะครับแปดบาทแปดนะครับหรือตรงนี้นะครับเก้าบาท กลมๆนะครับส่วนแต่น่าจะไม่หลุดตรงนี้นะครับแปดบาทหกนะครับเพื่อนๆทวน time frame ของ เอส หนึ่ง นะครับก็อาจจะย่อลงมาได้นะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้แนวนี้ นะครับแนวนี้ อาจจะมาแนวรับตรงนี้หรือว่าเส้นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแปดบาทหกเก้า แปดบาทเจ็ดสิบนะครับผมยังอยู่บนเส้น trend line อยู่นะครับผมนะครับเมื่อไหร่ที่เส้นสีส้มๆตรงนี้ตัดขึ้นนะครับก็จะขึ้นแรงนะครับผมนะครับผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับเรามาสังเกตดูจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเส้นสีส้มตรงนี้เห็นไหมตัดขึ้นตัดขึ้นตัดขึ้นก็จะขึ้นไปลักษณะนี้ต่อไปก็ตัดขึ้นก็จะเป็นยกตัวขึ้นเหนือสิบบาทแน่นอนนะครับผมส่วน เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอส สี่ นะครับตามฟิล์ม เอส สี่ นะครับก็ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนแนวเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันมันทะลุแนวนี้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ทะลุแนวนี้นะครับ ทะลุแนวนี้มานะครับผมก็ ผมก็ย้ำนะครับ Dogecoin ผมไม่ได้ซื้อๆขายๆนะครับผมลงทุนมานานแล้วนะครับผมก็มีการปรับพอร์ตบ้างแต่ไม่ได้ซื้อแบบรายวันแต่เพื่อนๆ request มาว่าเอออยากให้ทำกราฟก็ลองดูนะครับผมไม่ใช่นักวิเคราะห์แล้วก็ไม่ได้นักเทคนิคนะครับแต่ดูเป็นแนวทางนะครับเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเพราะว่ายกตัวสูงขึ้นนะครับเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจะยกฐานขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะมาสร้างฐานใหม่อยู่แถวแนวนี้นะครับเพื่อนๆฐานใหม่อยู่แถวแนวนี้นะครับแนวนี้ อยู่แนวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสร้างฐานใหม่นะครับอยู่โซนนี้ นะครับอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแนวนี้สร้างฐานใหม่ก็จะเป็นไล่ราคาขึ้นไปลักษณะแบบนี้ นะครับนี่คือ Dogecoin นะครับเพื่อนๆนะครับหวังว่าจะขึ้นกลับไปที่แนวนี้ได้นะครับแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับขึ้นไป test นะครับผมเก้า เก้าบาทแปดนะครับเก้าบาทแปดแปดนะครับตีว่าเก้าบาทเก้ากลมกลมๆนะครับก็สามารถที่จะ ยืนขึ้นไปได้ถ้าเกิดเหนือสิบบาทก็จะไปเล่นอยู่แถวๆสิบสองบาทนะครับเพื่อนๆนะครับแถวๆสิบสองบาทโซนนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดพรวดลงมานะครับก็จะมาเล่นแนวนี้นะครับเช่นกันนะครับดูดูมันพูดง่ายนะครับแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันยากเพราะว่ามันอาจจะกลัวและก็กังวลและก็โลภนะครับหลายๆอย่างนะครับเนี่ยอยู่มันเล่นแนวนี้นะครับนี่คือผมตีกรอบไว้นะครับคิดว่าน่าจะไต่เป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับผมส่วน time frame ของ เดย์ หนึ่งนะครับ Day หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเด่นลักษณะแบบนี้นะครับ Day หนึ่งนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับไต่น่าจะไปลักษณะแบบนี้ไปนะครับ นะครับอยู่แนวนี้นะครับไต่ระดับไปได้นะครับอ่า Day หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ หวังว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปนะครับก็อาจจะมีย่อบ้างธรรมดานะครับเพราะว่า time frame เอส สี่ อ่า Day หนึ่งขึ้นมาเยอะเยอะมากแล้วนะครับหวังว่าให้มันทะลุไปที่แนวนี้นะครับยี่สิบสามบาทนะครับเพื่อนๆนะครับก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับแนวต้านใหญ่ก็อยู่โซนนี้ นะครับเพื่อนๆแนวต้านใหญ่อยู่โซนนี้นะครับโซน อ่าสิบสามบาทสี่สิบนะครับประมาณสิบสามบาทสิบสามบาทแปดสิบ สิบสามบาทแปดสิบอยู่โซนนี้ครับยอดนี้นะครับมายอดนี้นะครับดังนั้นแล้วก็จะขึ้นมาประมาณโซนนี้ นะครับนี่คือ Dogecoin นะครับ อ่า Dogecoin ประมาณโซนนี้ ประมาณโซนนี้นะครับอ่านี่แนวแนวแนวต้านใหญ่นะครับแนวต้านใหญ่หมายความว่าถ้าเกิดชนอาจจะย่อลงนะครับอ่าแต่ถ้าเด้งป่านก็จะไปเล่นข้างบนนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือกราฟของ Dogecoin นะครับส่วน time frame ของอ่าสิบห้านาทีนะครับ time frame ของสิบห้านาทีนะครับขยายกว้างหน่อยนะครับก็ ก็พยายามรักษาระดับยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ไว้ดูแนวทางได้นะครับว่าคนไหนยังไม่มีของก็หาจังหวะรับได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเงินสักหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนก็ทยอยทีละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินก็ได้นะครับทยอยลงนะครับตัวขาขึ้นตัวขาลงได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมีเงินเท่าเดิมแต่ถ้าเราซื้ออ่าด็อก มูลค่า อ่า สิบบาทเราก็จะได้หน่วยเท่านี้แต่ถ้าเกิดมูลค่าด็อกขึ้นไปนะครับเราเงินเท่าเดิมเราจะได้หน่วยน้อยลงแต่ถ้าเกิดด็อกราคาลงมาเราใช้เงินเท่าเดิมแต่เราจะได้ด็อกเพิ่มมากขึ้นนะครับผมนี่คือลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ทำมาฝากเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมว่า Dogecoin นะครับก็ ดีแล้วนะครับที่มันยกฐานขึ้นมานะครับเหนือแปดบาทให้เล่นอยู่แปดบาทเก้าบาทนะครับให้มันเก็บแรงยิ่งพักฐานนานนะครับผมแล้วก็มันจะมีแรงอัดขึ้นสูงครับเพราะว่ากราฟ week มันก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับผมในเรื่องของ Bitcoin ก็เหมือนกันนะครับแต่ระหว่างทางมันจะย่อนะครับย่อลงได้นะครับแต่ก็เด้งกลับนะครับเพราะว่ามันมีแต่ข่าวดีนะครับผมแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานก็มารองรับแล้วนะครับผมว่าธนาคารใหญ่อาจจะเข้ามาอย่างโน้นอย่างนี้คำว่าอาจจะเข้ามาเขาเข้ามาก่อนแล้วเขาไม่อาจนะครับผมประมาณนี้นะครับก็จะมาฝากทุกคนนะครับผมยังไงก็คนที่ติดดอยอยู่วิธีแก้ก็คือซื้อตั๋วเฉลี่ยนะครับคนไหนที่ติดอยู่สิบห้าบาทถ้าคุณไม่ตั๋วนะครับ คุณก็ติดอยู่แบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตั๋วคุณก็จะหลุดคุ้มแล้วนะครับตอนนี้ก็อาจจะพลิกกันเป็นกำไรแต่คุณไม่ตั๋วเพราะว่าซื้อเงินก้อนเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณไม่มั่นใจในการที่ซื้อครั้งแรกคุณก็ไม่กล้าซื้อจนกว่ามันไปยี่สิบบาทสามสิบบาทคุณจะมั่นใจอีกครั้งแล้วก็คุณติดดอยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คลิปนี้ สวัสดีครับ